วัสดีจ้า ก็เสร็จแล้วนะคะ สำหรับแกงเนื้อของเรา แล้วก็ไก่ทอดของเรานะคะเนาะ ไก่ทอดอร่อยอร่อยนะคะเนาะ นี่แหละให้กับครอบครัวนะคะ ก็รอเวลาเสิร์ฟนะคะนะ ก็ไปนั่งกันบนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็ต้องรอข้าวนะคะนะ กำลังหุงข้าวอยู่ รอข้าวให้สุกนะคะเนาะ อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว พร้อมเสิร์ฟ ก็มาขึ้นวิดีโอเพื่อที่จะมาให้ทุกท่านดูนะคะ นี่อาหารของเราเสร็จแล้วนะคะนะ แล้วก็ไก่ทอดของเรานะคะ ลองชิมดูซิว่าอร่อยไหม เดี๋ยวลองชิมก่อนสักชิ้นนะคะเนาะ อื้อหือ อร่อย กรอบ อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ ก็สามารถทำกันได้นะคะเนาะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะนะ ขออนุญาตลงก่อนนะคะ สวัสดีจ้า